เรามาเปิดเนื้องอกระดานนี้กัน ยี่สิบห้าบาท หนูใช้เลขโค้ดตัวท้ายยึดเป็นหลักให้นะคะ รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่าหนุนดวงนะคะ พาเพิ่งออกนะ ขอบคุณนะคะพี่เบล พลังเบอร์เหลือ โอ้แกะซีรอนะคะ มาค่ะ พี่เบล เอาเลี่ยมมาค่ะพี่ เอารายการเลี่ยมมา ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรอพี่เดชาก่อน อ๋อ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วแจ้งหนูได้เลย ขอบคุณค่ะ แปดศูนย์ มาค่ะ รุ่นนี้ชัดเจนนะ วาระเก้ารอบนะคะ หลวงปู่อิ่ม พาเพิ่งออกเมื่อวานนะคะ งานพี่หนุ่ม หมับค่ะ รายการที่ หน้ากากงอ รายการที่หกสิบนะคะ พี่ขา ขออนุญาตนะ หน้ากากงอจีวรส้มค่ะพี่ขารอกอนี้นะคะ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะคะ หนุนดวงค่ะ จมูกร้อยนะคะ มาพร้อมกับต่อคำว่าอิ่มนะคะ ออ่างเลขโค้ดลันนัมบอหนึ่งสองศูนย์ค่ะ เรียบร้อย <laughs> เรียกพี่เบล เรียบร้อยค่ะ หนึ่งสองศูนย์ capture ค่ะ ดันเก้าให้หนูได้เลย อยู่ไหมน่ะ ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยค่ะพี่เบล รับจบเบอร์ศูนย์ให้ ยี่สิบห้าบาทนะคะ หนูเจิดให้หนึ่งค่ะ ว่างทุกบอค่ะพี่ขา หนูว่างทุกบอเลยนะคะ กระดานนี้ สี่บอร้อยนะคะ หยอดได้หยอดนะ ย้ำได้ย้ำตามได้ตามนะคะ วัดทุ่งนาใหม่ เกจิสายใต้ สี่บอร้อย เนื้องอสาม หน้ากากทอคอรายการเลี่ยมหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณค่ะพี่ต้า หนึ่ง สาม ห้า แล้วก็เก้านะคะ พี่ต้าเลือกกล่องมาเปิดได้นะคะพี่ขา เลือกกล่องมาเปิดได้นะพี่นะ สอง สี่ หก เจ็ด แปด แล้วก็ศูนย์ค่ะ สอง สี่ หก เจ็ด แปด ศูนย์นะคะ หนูว่าง สอง สี่ หก เจ็ด แปด ศูนย์นะคะพี่ขา สอง สี่ หก แล้วก็เจ็ด แปด ศูนย์ แถว แถว แถวห้านับหกได้ค่ะ พี่เบล สี่ เจ็ดนะคะ พี่เดชา ห้า ไอ้แปดค่ะ หนูว่าง สอง หก ศูนย์ค่ะ ด้านนี้ ว่างสองหกศูนย์นะคะพี่จ๋าว่างสองหกศูนย์นะคะสองบอสามบอสุดท้ายค่ะ สองหกศูนย์นะคะยี่สิบห้าบาทน้องเจิดหนึ่งนะสอง หก แล้วก็ศูนย์สามบอสุดท้ายค่ะสองหกศูนย์ ขอบพระคุณค่ะพี่หนึ่งยี่สิบห้าบาทนะคะหนูว่างหกแล้วก็ว่างศูนย์ใช้เลขโค้ดตัวท้ายยึดไปหลักให้นะพี่จ๋าหนุนดวงนะคะไม่ใช่พักเก่านะพักเพิ่งออกแล้วก็เป็นวาระครบเก้ารอบของท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะพี่เบล สี่เจ็ดเรียบร้อยค่ะพี่เดชาแปดเรียบร้อยค่ะ หนูว่างหกแล้วก็ศูนย์นะคะพี่ขาดานนี้เหลือสองบอสุดท้ายมีใครอยากเลือกก่อนเปิดไหม มีคนเลือกมาแล้วแถวห้านับหกพี่ต้า หนูว่างเบอร์หกนะคะอุ้ยวันเกิดหลวงปู่อิ่มนะเบอร์หก หนึ่งสองสามสี่ห้าแถวห้านับหก แถวห้านับหกอามา หนูว่างหกค่ะแล้วก็ว่างศูนย์จ้ะพี่จ๋า มาแล้วแน่ๆเลยรายการเลี่ยมพี่ต้าเรียบร้อยค่ะ หนูว่างหกนะคะแล้วก็ว่างศูนย์จ้ะพี่จ๋าว่างหกแล้วก็ว่างศูนย์นะคะหนุนดวงค่ะหลวงปู่อิ่มนะคะวัดทุ่งนาใหม่ผ่านการปลูกเสกนะคะ ขอบคุณค่ะหนูว่างเบอร์ศูนย์เบอร์สุดท้ายค่ะ เก็บได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่ขาว่างพี่เดชาหกไม่ทันหนูว่างศูนย์ค่ะ หนึ่งเจิดค่ะมีใครอยากไปสี่เจิดไหม พี่เอเรียบร้อยค่ะขอบคุณนะคะพี่เอรับศูนย์ให้ หนึ่งเจิดจ้าพี่อ้น พี่เบลอยากไปสี่เจิดมากหนูก็อยากไป มีใครอยากไปสี่เจิดไหม นวะก็ยังไม่ออกเลย ขอบคุณค่ะพี่หนึ่งสองยี่สิบห้าบาทเรียบร้อย พี่อ้นพี่เอเรียบร้อยค่ะเข้ามาในไลน์ได้เลย ลุยกันค่ะพี่ๆค่ะขอให้โชคดีนะคะ ได้หลวงปู่ไปหนุนดวงนะพี่ๆ เกจิสายใต้หลวงปู่อิ่มปัญญาวุฒโธวัดทุ่งนาใหม่ หมับค่ะรอกอที่สิบเอ็ด สวยมาก ลอกอที่สิบเอ็ดเป็นชนวนโบราณนะคะพี่ขาหน้ากากจีวรค่ะลงยาแดงแรงสุดนะคะหนุนดวงค่ะเข้มๆเลย ลอกอนี้มาพร้อมกับเลขโค้ดรันนัมบอสี่สี่ค่ะพี่เบลอย่าเพิ่งเรียก สี่สี่ค่ะพี่เบลมาค่ะยาแดงแรงสุดนะคะ capture ดันเก้าให้หนูได้เลยพี่เบล มาแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ capture ค่ะ พี่เบลนะ ลุยกันต่อค่ะพี่ๆค่ะยี่สิบห้าบาทน้องเจิดให้หนึ่งนะคะสี่บอร้อยปิดด่วนสองร้อยห้าสิบค่ะ ปิดด่วนสองร้อยห้าสิบนะคะพารายี่สิบห้าบาทหนุนดวงนะคะพี่ขาใครรับบอไหนพิมพ์บอพร้อมชื่อเล่นหาหนูได้เลยขอบพระคุณค่ะพี่ต้า สาม หกแล้วก็เก้าค่ะสามหกเก้าหนูว่างหนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดแปดแล้วก็ศูนย์ ยี่สิบห้าบาทนะพี่ๆค่ะรุ่นนี้หลวงปู่อิ่มหนุนดวงค่ะ วาระเก้ารอบนะคะร้อยแปดปีเนื้องอสามหน้ากากทอคอแท้พร้อมกับเลี่ยมหนึ่งนะคะ หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดแปดแล้วก็ศูนย์ค่ะ หยอดได้หยอดนะเอานวะแล้วก็เนื้องอมาหน่อยค่ะพี่ๆอยู่ข้างหน้าพี่นะ หนึ่งสองสี่ขอบคุณนะคะพี่เบล สองสี่ห้าเจ็ดแปดศูนย์ค่ะหนูว่างนะ สองสี่ห้าเจ็ดแปดศูนย์สวัสดีค่ะพี่นุย ขอบคุณนะคะพี่ปิงแปดนะคะพี่อ้นค่ะหนูว่างสองสี่เจ็ดแล้วก็ศูนย์ค่ะ เก็บได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ วาระครบเก้ารอบของหลวงปู่ท่านแล้วนะคะขอบคุณนะคะบอเจ็ดลายเดิมหนูได้เลยหนูว่างสองสี่ศูนย์ค่ะ ยี่สิบห้าบาทนะ ขอบคุณนะคะพี่หนุ่ยขอบคุณนะคะพี่หนุ่ยหยอดมาบอสี่ยี่สิบห้าหนูว่างสองกับศูนย์ค่ะดานนี้ว่างสองกับศูนย์เบอร์เจ็ดสามดาน <laughs> หนูว่างสองศูนย์ค่ะว่างสองกับว่างศูนย์ โอเคแปดสามกระดาน ว่างสองค่ะแล้วก็ว่างศูนย์นะสองบอเปิดสุดท้ายค่ะ พิมพ์มาผิดใช่ไหมพี่อ้น พี่เบล พี่เบล พี่เบลหนึ่ง ยี่สิบห้าบาทเรียบร้อยค่ะ หนุนดวงนะคะ พี่ขารุ่นนี้เพิ่งออกนะคะ แถวสี่นับเก้าได้ค่ะ เลือกเองได้เองนะ พี่เบลนะ หน้าพระสวยมาก หน้าพระใหญ่คมนะคะ แล้วก็ลึกคมจริง หนูว่างเบอร์สอง ยี่สิบห้าบาท แล้วก็เบอร์ศูนย์ ยี่สิบห้าบาทค่ะ พี่ต้าเรียบร้อยแล้วแจ้งหนูได้เลยนะ พี่ต้าสามหกเก้า หนูว่างสองแล้วก็ว่างศูนย์ค่ะ ว่างสองว่างศูนย์ยี่สิบห้าบาทนะคะ พี่ขารุ่นนี้เพิ่งออกเมื่อวานนะคะ ไม่ใช่คนละพี่ต้ากัน เข้ามาพอดีเลยนะ พี่ต้าเข้ามาจังหวะพอดีเลย <laughs> พี่หนุ่ยสี่เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ รุ่นนี้เป็นหลวงปู่อิ่มนะคะ ร้อยแปดปี วาระครบเก้ารอบแล้วนะคะ รุ่นนี้นะ เป็นวาระครบเก้ารอบ ชื่อรุ่นว่าหนุนดวงค่ะ เป็นงานของพี่หนุ่มนะคะ เพิ่งออกเมื่อวานนี้ ผ่านการปลุกเสกจากหลวงปู่ ณ วัด ทุ่งนาใหม่นะคะ พี่ต้าบสอง หนูว่างเบอร์ศูนย์เบอร์สุดท้ายค่ะ พลังเบอร์เหลือ ขอบคุณค่ะ พี่ปิงเบอร์ห้าเรียบร้อย อย่าหนูอ่านใบรายการให้นะ หนูว่างเบอร์ศูนย์เบอร์สุดท้ายค่ะ พี่จ๋า ว่างเบอร์ศูนย์เบอร์สุดท้าย ศูนย์ไม่ศูนย์นะ แม็กกิ้งนี้แถวสี่นับเก้าหนึ่งสองสามสี่ หนูว่างเบอร์ศูนย์เบอร์สุดท้ายยี่สิบห้าบาท อย่าไว้ใจพลังเบอร์เหลือนะ หกแปดแล้วก็เก้า มาแล้ว เหรียญหนาเหรียญใหญ่แล้วก็เหรียญคมนะคะ หน้าพระคมมาก ขอบคุณค่ะพี่สาร ขอบคุณนะคะ พี่สารลายเดิมหนูได้เลย ยี่สิบห้าบาทส่งฟรีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เนท โอเคได้ค่ะแม่ เจ็ดสี่กระดาน เดี๋ยวรอพี่ต้า พี่ต้า สามหกเก้ายังอยู่ไหม หรือว่าเน็ตช้า พี่ต้ายังอยู่ไหม สามหกเก้า โอเค เจ็ดสิบห้าบาทเรียบร้อยแล้วแจ้งหนูหน่อยนะ หนูแกะซีรอ สาธุนะพี่ต้า มีอิ่มไม่มีอดนะคะ ขอให้หลวงปู่ไปหนุนดวงพี่ๆนะคะ อันนี้หนักจังวะ เข้ามืออีกแล้ว พี่ต้าสองเรียบร้อยค่ะ ยี่สิบห้าบาท อย่าเพิ่งดอกดาวนะ เดี๋ยวรอพี่สารเบอร์ศูนย์แล้วก็พี่ต้าสามหกเก้า พี่สารโยนมาหกสิบบาท เอ้ย พี่สารศูนย์ พี่ต้าสามหก เก้านะสามหกเก้า สามหกเก้านะพี่ต้าสามหกเก้า พี่ต้าลืมดูชาลิฟแน่เลยไปค่ะ มีใครอยากไปสี่ไหม พี่พี่ พระหายโอ้อะไรเนี่ย ลอกอที่หกสิบสองค่ะพี่จ๋า ลอกอที่หกสิบสองนะคะเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งค่ะหน้ากากนะคะพี่ขาทองทิพย์จีวรส้มนะมาพร้อมกับโค้ดลันนัมบอ สองอ้าวสองตัวเดียวเฉยพี่ต้า คนละต้าเลยยินดีด้วยค่ะพี่ต้ายินดีด้วยค่ะ capture ดันเก้าให้หนูได้เลยพี่ต้ายี่สิบห้าบาท